กับสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับซึ่งในวันนี้เรามา เล่น มานาเวิลด์อีกแล้วเอ้ยไม่ใช่ Mini World ไม่ใช่มานาเวิลด์ ทุย เปิดคลิปก็เล่นเลย มุกเลย โอเค ซึ่งในวันนี้ เรามา หา วันนี้แบบ Wither Storm มันอัปเดต ถุยโอ้โห อ๋อ Wither Storm map Where is Wither Storm Wither Storm map อยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอ Wither Storm map Storm map ต้องหา ได้ฮะ รอ เดี๋ยว โคลาไอ โอเคผมเข้ามาใหม่เลย Happy New Year 2.2 โอเค รอโหลดอ่ะ ไอ้ตื้อก็คือผมเปลี่ยนชื่อนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันมีคนมาแบบ ชื่อมันไม่เหมาะสมนี่เปลี่ยนละ My Storm Map ตีดาวน์โหลด now กลายเป็นดี My Wither Storm ไปลบก่อน อยู่ไหนนี่ Cracker เนี่ย Cracker vs
ใครจะกินกันสอง
ตู้เลย ก่อนใช่ไหม อัปเดต โอเคอัปเดต ลงไปแก้ไขแล้วไปอัพ ปุ๊บ สองเนี่ยอยู่เลย ฟอร์มิดิบอม ทุบ โอเค ทีนี้ก็เสร็จ Cracker Storm Wither อัปเดตล่าสุด Funny เกอร์ Wither เกอร์วิท ไปดู ไปที่แมป ไปที่แมปโอเค มันหายไปแล้ว Wither Stock Hacker
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิน ตายขึ้นมา
โอเค
โอ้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  ใครลูกใครใครใครทำ
หิวนมสโนหิวนม
วินเนอร์เหรอวินเนอร์ทำน้องเหรอ
เปล่าสโนหิวนม
อย่าว่านะพี่เขาดูแลน้องเป็นอย่างดี
อืม สุดยอดเลย
รักน้องจะตาย
รักน้องจะตาย
ดูแลน้องดี
ไม่ได้แกล้งบอกแล้ว ไม่ได้ทำหิวนม
เหรอ
มันมีสองอันไม่มันมีสามทฤษฎีหนึ่งหิวนมสอง
ปวดท้อง
ปวดขี้สามปวดฉี่ จบ
พ่อยังเอาแต่กลมๆก็ไอ้
โอเค โอเคคุณผู้ชมมา
เดียว
I can over one so really fly so really
นี่ไม่เห็น อะไร
ดูปากนิชาไหมคะ
has I can over
ดูปากนิชาไหมคะ
อะไร
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเธอชอบแบบไหนไม่รู้ ซื้อเองไหม
พี่เอง
ซื้อไปกินเองอย่าบ่นดิเฮ้ย
ใคร
แม่
จีจีจีอะ
นี่ไอ้นี่ไอ้นั่นเอ้ยบ่นอย่างเดียว
ผู้หญิงสารพัด
เออ
ผู้หญิงบนสารพัด.มีมอัปเดตคลิป 2022 ผู้หญิงสารพัด
ผู้หญิงขี้บ่น
มาชื่อคลิปผู้หญิงสารพัด
พิษ
ผู้หญิงสารพัดในอะไรอะไรต้องสารพัดตามใจไปเย็น
น้ำหมดแล้วแม่
ตามใจไม่นั้นจะโดน ลาวาลวก ไม่นั้นจะโดนเนี่ยโดนจระบี
ลืมลูกชิ้นอีกแล้วตายหาชีวิตฉัน
เย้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 
ลืมซื้อลูกชิ้น
ลาวา ลาวาลวกช่วยด้วย ลาวา
โอ้ย
ลวก น้ำยาใหม่ลาวาลวก <laughs> น้ำยาตราลาวาลวก ลาวาลวก
น้ำปลาตาตะแปะตะแยะ
There is ลาวาลวก เงี้ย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 
เอาอีก
เงี้ยฮะ
อีกเปล่าลูก
อะไรอะ
น้ำปลาตาตะแปะตะแยะยิง
เอากล้วยมาให้ลูก
เห็นแล้วก็ตายก่อนแล้วฮะ
กินวันนี้อร่อยวันหน้า
กินวันนี้ไปสู่สวรรค์แน่นอน
ใช่
สู่สวรรค์แล้วมันสามารถกลับแม่ซื้อตั๋วไปเฝ้าพระอินทร์ได้เลย ได้ที่นี่เลย ไปเฝ้าพระอินทร์ได้
ไม่ได้กินเลย
เราสามารถไปเฝ้าพระอินทร์ได้โดยใช้แค่
กินแค่นี้เหรอ
ก็ยังไม่ได้กินไง
น้ำยาตาแปะ
ไม่นะ
ซื้อมาทำไม ซื้อเหมือนไอ้เจ้ามิกอะนะ
อืมแต่นี่อยากซื้อมากิน
ซึ่ง ซูเปอร์ทีนทีนะครับ มันไม่ใช่ item แล้ว อ่ะดู อ่ะ ไม่ได้นะครับ ไม่ใช่แล้วเนาะใช่ใช่ไหม โอเค เจ้า wither skeleton ได้เวลา time to spawn ตื้อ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  ตื้อตื้อ ตื้อตื้อ ตื้อตื้อ
กินไม่อร่อยนะ
แววแววแวววึบ อืมตื้อดึง
เอาไม่พอแล้วนะเลิก
ไม่มันยังไม่ใช่บอส เราต้องโจมตีก่อน
มันเหนียว
ไปซื้อดาบแป๊บ ดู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  เดียบอย คิว infinity มา แป๊บ
ไม่มีเหรอ
I be my life
ไม่เหรอ ไม่รู้จะเอาอะไรก็รวมๆมาเลย
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วช่องสตอม ไอ้ทะลุได้ด้วยเหรอ โหล อ้า
แต่สามตัว
ไปไหนละ
ท้องเที่ยว
มาเลย
จริงๆซื้อ
โอ้ my god ไม่น่าตีรัวๆเลย อยู่นู่น
บอกว่าอย่าเอาทัวร์ไปส่งเลยเอาทัวร์ไปส่งได้นะคือถือว่า แต่แม่บอกให้ซื้อที่แม่ ก็ถืออย่างเดียว
โอเค เปลี่ยนเฟส อืมอืม อืมอืม อืม
เข้า
อืมอืม ตึงตึงตึง
เอา เข้า
ตึงตึงตึง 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 ตึงมันอัปเดตแล้วนะครับมันอัปเดต เสียงดนตรีเข้ามาแล้ว โอ้ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง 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 ตึง
วันละสิ้นปี
เอาดนตรีมันหยุดอะ ทำไมอะ อย่าบอกนะ ว่าแล้วเชียว โอ้โห ผมไม่เขียนโค้ดโอ้โหดูดิ ดนตรี Oh my god What the hell What the hell
แม่งแม่ที่อยู่
มันกำลังปิดดนตรีนะครับนั่นไง
ที่บ้านหนูง่ายขึ้นเลย น้องได้ดูก็วิดีโอคอล
ว่าแล้ว โอ้มันเปลี่ยนโอ้มันเปลี่ยนเฟส มันจะระเบิด
พี่มีนโทรศัพท์แม่
มัน ทำไม ปาก
เปล่าลูก
ป้าย
จ๋าเลิกเล่นก่อนไหม
โอเค รู้สึกแปลกๆแฮะ What the hell? ยังอยู่อ่ะ โอ้ hell the hell มาแล้ว โอ้ย โอ้เปลี่ยนหัว โอ้เปลี่ยนเร็วมาก อ๋อ สู้
นี่มันคืนมาขี้แล้วขี้เต็มมาวัน
ไป
น้องก่อนไหมวะ
ว้าว
เข้ามาใกล้เป็นพัดลมเยอะ
โอเค Time to kill the wither storm. Yeah. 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 Yeah.
แบ่ง
ขอทุบ redstone แป๊บหนึ่ง ตึงติ้งตึงติ้งตึงติ้งตึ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 งติ้งตึงติ้งตึงติ้งตึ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 ง
พิมพ์พิษบอก
โอเค พร้อมเปียตูแหละ โอ้ มันค่อยๆล่วงแตกสลาย
นางแปงตา
เย้บอย
แปงตะนำ
Wither Storm ตาย นี่คือ Wither Storm
มองค่อนพอแต่ว่าเออพอจ๋า ลูกสาวเขียน
นั่นแหละ แล้วมันก็ดับอันนี้มา
มันมอง
นี่คือสภาพมัน drop
แม่กระปิ๋ง
จบ